สวัสดีครับ นี่คือปืน MK18 นะครับ โหมด 1 หรือ MK18 Marui นะครับ นี่เป็นปืนอัดแก๊สนะครับ Make in Japan นะครับ Marui ตัวปืนอยู่ที่ 22,500 นะครับ ตัว grip ตัวนี้อยู่ที่ 550 Dummy EX 418 ตัวนี้อยู่ที่ 2,950 บาท ตัว EOTech 58 บวกซูมหลังตัวนี้อยู่ที่ 4,850 บาทนะครับ เป็นตัวกล่องพลาสติกอย่างดีนะครับ มีแค่นี้ครับที่เราแต่งภายนอกอ้อมีเก็บเสียงอีกหนึ่งชิ้นนะครับ น้ำหนักโดยรวมของตัวปืนเราวัดแล้วอยู่ที่ประมาณ 4 กิโลนะครับ แต่งเต็มๆแบบนี้นะ ความแรงอยู่ที่ประมาณ 270ถึง300 นะครับ ไม่ได้แรงมากนะ เพราะเป็นปืนญี่ปุ่น แก๊สที่ใช้เราใช้แก๊ส 9 kg นะครับ แล้วก็ลูก 0.20 อันนี้คุณลูกค้าจัดเต็มเซตนี้อยู่ที่ 3 รวมกล่องแล้วนะ อยู่ที่ 30,000 กว่าบาทนะ 35,900 นะครับ ก็มาทดสอบให้ชมกันในคลิปสั้นๆนะครับ งานดีๆนะตัวนี้นะ ออโต้ครับ semi ครับ ออโต้ครับ อันนี้แก๊สหมดแล้ว <laughs> เมื่อกี้ถ่ายรีวิวไปลืมเติมแก๊สนะแก๊สหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็ถ่ายรีวิวยาวไปนะ มาถ่ายรีวิวสั้นๆให้เห็น feeling มันนะครับ สวยๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม MK18 Marui นะครับ โตเกียวมารุอิขอบคุณครับ สวัสดีครับ